สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมาลอง ติดตั้งนะครับ Windows 11 ให้ดูนะครับ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มี YouTube นะครับนำเสนอ Windows 11 นะครับที่หลุดมาก่อนกำหนด แล้วก็วันนี้ก็ได้ไฟล์ตัว ทดลองนั้นนะครับ มา ติดตั้งให้ดูนะครับ ว่าลักษณะของ Windows 11 ที่กำลังจะมานะครับเป็นยังไง ลักษณะจากที่อ่านข่าวนะครับ ก็จะมี อยู่ 2 อย่างนะครับที่พูดถึงก็คือ 1 ก็คือลักษณะของ UI ที่ เปลี่ยนไปนะครับ มีลักษณะที่ดูเรียบง่ายสวยงามกว่าเดิมนะครับ จากที่ดูภาพก็คล้ายๆกับ ไอคอนของ iPhone อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ2นะครับก็คือปุ่ม Start ปกติเราจะเห็นปุ่ม Start นะครับในเวอร์ชั่นเก่าๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะอยู่ที่มุมล่างซ้ายนะครับ แต่เวอร์ชันนี้ก็จะอยู่ตรงกลาง taskbar เลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งนะครับแฟลชไดรฟ์ ความจุสักประมาณ 16 กิกก็พอแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟล์ Windows 11 แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือการสร้างตัวบูตนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการติดตั้ง Windows 11 นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่อง ที่จะเอามาทดลองในวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็นำแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ได้เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ก็ทำการ format ไปเลย แล้วก็โหลดไฟล์โปรแกรม 2 ตัวมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้แฟลชไดรฟ์สามารถบูต Windows ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟล์ติดตั้ง Windows 11 นะครับ วิธีการทำตัวบูตนะครับไม่ยากนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไฟล์โปรแกรมขึ้นมา เมื่อโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันแรก Device เราก็เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ของเราที่เสียบไว้ ช่อง Boot Selection นะครับ ก็เลือกไฟล์ ISO หรือว่าไฟล์โปรแกรมของเราก็คือตัวนี้นะครับ ก็เลือกที่ Select เราก็ไปหานะครับ อันนี้ไว้ที่ Desktop แล้วก็ Windows 11 ก็เลือกไฟล์ตัวนี้เลย Open Partition นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น MBR เลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็กด Start โอเคไปเลย ในตอนนี้นะครับก็รอให้โปรแกรมคัดลอกไฟล์ต่างๆ แล้วก็สร้างตัวบูตให้กับเราให้เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตัวบูตนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปเลย สังเกตดูนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ตอนนี้ก็มี พื้นที่มาแล้วนะครับ ก็ถอดแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดแฟลชไดรฟ์นะครับที่เป็นตัวบูต แล้วก็เป็นตัวที่ติดตั้ง Windows 11 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เอาตัวแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับเครื่องที่ต้องการจะทดสอบ ตอนนี้ก็ได้เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม delete นะครับ หรือว่า F2 ก็จะพามายังหน้าของ BIOS นะครับ เป็นการตั้งค่าหน้านี้นะครับ เราก็จะมาตั้งค่าในส่วนของ การบูตนะครับ ให้ไปที่เมนูการบูตนะครับ ในหน้าของการบูตนะครับ ให้เราตั้งค่าการเริ่มต้นอุปกรณ์นะครับ หรือว่าไดรฟ์ในการบูต อันดับที่1นะครับ ให้เป็นตัวแฟลชไดรฟ์นั่นเอง ถ้าเราเห็นตัว Boot Option 1 2 3 4 นะครับ บางคนอาจจะมีหลายตัวก็ให้ตั้งอันที่1นะครับ ให้เป็น USB Flash Drive นะ หรือว่า USB Hard Disk นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของ Flash Drive แต่ถ้าของใครนะครับไม่มีนะครับ กด Enter ไปมันไม่มี มันมีตัวเดียวคือตัวนี้คือ Hard Disk นะครับ มันอาจจะรวม Flash Drive ของเรานะครับ อยู่ในลักษณะของ Hard Disk Drive ให้ไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูสังเกตดูนะครับ มันจะมีย่อยอยู่ข้างในนะครับ ที่เป็น Hard Disk ก็จะมี Hard Disk ตัวนี้นะครับก็คือ Flash Drive ให้เราเลือก Flash Drive นะครับ ให้อยู่อันแรก แค่นี้เองครับผม แล้วก็ไปที่ Save แล้วก็ Reset ตอนนี้โลโก้ของ Windows 11 นะครับ ก็ขึ้นแสดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็รอ ขั้นตอนการติดตั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหน้าจอ Windows Setup ขึ้นมานะครับ ก็เลือก ตรง Time and Currency Format นะครับ ให้เป็น Thailand ได้เลย กด Next นะครับ กด Install Now ขั้นตอนนี้นะครับก็เลือกไม่ต้องใส่คีย์ ตรงนี้ก็เลือกเวอร์ชันของ Windows ที่ต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเลือกเป็นตัว Pro กด Next ติ๊กถูกนะครับ Next เลือก Custom นะครับ ตรงนี้เป็นการแบ่ง Partition นะครับ เดี๋ยวขอลบ Partition เดิมออกให้หมดก่อน เดี๋ยวผมจะแบ่งไดร์นะครับเป็นไดร์เดียวไปเลย กด New นะครับ Apply กด Next นะครับ รอ Windows นะครับ คัดลอกไฟล์การติดตั้ง จนเสร็จกระบวนการนะครับ การติดตั้งนะครับก็คล้ายๆกับ Windows 10 เลย เมื่อเสร็จสิ้นการติดตั้ง Windows นะครับ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ตตัวเอง ขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับ ตอนเครื่องรีสตาร์ทเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่อง รันตัว Windows ติดตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้นะครับก็เลือกประเทศที่เราอยู่ได้เลย Thailand นะครับ แล้วก็กด Yes เลือกภาษาของคีย์บอร์ดนะครับ ก็เลือก US เลือกภาษาที่2นะครับ ก็กด Add Layout เลื่อนไปที่ Thailand นะครับ กด Next เลือกอันแรกนะครับ กด Add ตรงนี้นะครับเราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Continue เลยนะครับตรงนี้ รอสักครู่นะครับ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ท ถ้าขึ้นหน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลือก I don't have internet แล้วก็เลือก Continue อีกครั้งหนึ่ง ใส่ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ กด next Password นะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับ ก็กด next ได้เลย ตรงนี้นะครับเป็นการตั้งค่าส่วนตัวนะครับ อันนี้ใครที่ไม่อยากตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็ปิดไปหมดก็ได้ มันจะเก็บค่านะครับ เช่นอุปกรณ์ของเราสามารถที่จะค้นหาได้หากอุปกรณ์เราหาย หรือว่าตำแหน่งของเรานะครับที่อยู่ปัจจุบัน มันจะมีการบันทึกนะครับ เช่นเราเล่นอยู่ที่หาดใหญ่ เล่นอยู่ที่นาทวี มันก็จะ ตัวนี้นะครับก็จะรู้ มันก็มีข้อดีนะครับ ข้อเสียนะครับ มันก็อาจจะมีคอมที่ช้าๆนะครับ ถ้าพวกนี้ไปเก็บค่าต่างๆ มากมายก็ทำให้คอมช้าได้นะครับ อันนี้ก็กด Accept ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ Windows 11 ที่เราติดตั้ง สังเกตดูนะครับ Start ก็จะอยู่ตรงกลาง ลักษณะก็คล้ายๆกับ Windows 10 เหมือนเดิมนะครับ แต่สีออกดูเรียบง่ายด้วยนะครับ ถือว่าสวยงาม Control Panel นะครับก็ยังมีอยู่ ภาพไดนะครับก็สวยขึ้นนะครับ ไอคอนต่างๆก็ดูสวยขึ้น ถ้าคนที่ไม่ชอบให้ปุ่ม Start นะครับ อยู่ตรงกลางก็สามารถที่จะทำให้มันอยู่ที่เดิมได้นะครับ โดยการคลิกขวา Taskbar Setting ตรงนี้นะครับก็เลือก ให้มันอยู่ซ้ายมือได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู Control Panel นะครับ ครับเป็นไงกันบ้างนะครับ Windows 11 ก็ ลองไป ทดลองติดตั้งดูนะครับ ว่า ชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ เป็นตัวที่ทดลองอาจจะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะมาเพิ่ม หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ